ต่อมานะครับในวิดีโอนี้เนี่ยก็จะมาพูดกันในเรื่องของฟังก์ชันที่ใช้จัดการกับ file นะครับ file ก็ มีที่ฟังก์ชันที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็มีไม่เยอะนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น fopen นะครับ fopen ตัวที่สอง fwrite นะครับ ตัวที่สาม fclose ซึ่ง fopen ก็ชื่อมันจะบอกอยู่แล้วนะครับ เอาไว้สำหรับ open file นะครับ ตัวที่สองเนี่ยเอาไว้สำหรับเขียน file ตัวที่สามนี่ปิดนะครับ คือในการใช้พวก fopen fwrite นะครับ จะต้องเป็นการใช้ close นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะกินทรัพยากรนะครับ ถ้า คือเราเปิดค้างไว้เนี่ย มันจะทำให้ เปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์นะครับ เราต้องทำการปิดมันโดยใช้ fclose นะครับ อ่านะครับ รายละเอียดของ fopen มันก็จะมีการ ใส่ที่อยู่ชื่อของ file นะครับ แล้วก็ตามด้วยโหมดนะครับ ตัวที่สองจะเป็นโหมด พารามิเตอร์ตัวที่สองนะครับ ที่คั่นนะครับ จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าโหมดนะครับ โหมด โหมดเนี่ยจะมีอยู่สามโหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรก R ย่อมาจากคำว่า read นะครับ read แปลว่าอ่าน โหมดนี้จะสามารถอ่านได้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อ่านได้อย่างเดียว โหมดที่สองนะครับจะ W นะครับ W อันนี้ใช้สำหรับการเขียนนะครับ write นะครับ ตัวที่สามนะครับ A append นะครับ append ตัวนี้ใช้สำหรับการต่อนะครับ คือ เอาเนื้อหานะครับ เข้าไปเขียนต่อเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ต่อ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 เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนดูนะครับ ตัวนี้ ผมก็เปิดเหมือนเดิมนะครับ Simple ของผมนะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ผมจะลบทิ้งไปนะครับ ลบทิ้งไปให้หมด เพื่อให้ง่ายนะครับ ต่อการเข้าใจ ต่อมาผมก็เปิดแท็กนะครับ เปิดแท็ก <coughs> แล้วก็กำหนดตัวแปรขึ้นมาตัวนึงชื่อว่าตัวแปร f แล้วก็ f ใส่ at ก่อนนะครับ f open f open นะครับ ตัวแรกเนี่ยก็คือ ชื่อของ file นะครับ เรากำหนดว่าเป็นชื่อว่า test จุด txt นะครับ ตัวที่สองจะเป็นโหมดนะครับ อ่า อันนี้ผมต้องการอ่านอย่างเดียวก่อน ก็เป็น read นะครับ ต่อมานะครับ เราก็ทำการ f close นะครับ String f ทิ้งไปนะครับ ตรงนี้เราก็ทำการ echo ออกมา string f ออกมาทางหน้าจอนะครับ เอ่อ file ชื่อ test จุด txt เนี่ยยังไม่มีนะครับ เราก็ทำการเซฟสัก file หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมเอานี้เลยนะครับ เซฟเป็น test จุด txt นะครับ test จุด txt โอเคนะครับ แล้วก็มาทำการเปิดขึ้นมาดูนะครับ เข้า localhost นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่าเออเข้าไปในโฟลเดอร์ชื่อว่า เข้าไปใน file นะครับ file นะครับ file ชื่อว่า simple นะครับ simple จุด txt นะครับ อ้าวรู้สึกผมจะเพี้ยนไม่ใหญ่นะครับ เข้าไปใน file ชื่อว่า simple จุด php นะครับ เอออ๋อผมลืมไปครับ ตัวนี้จะได้มาเป็น result นะครับ เอ่อเดี๋ยวผมขอใช้ตัวช่วยนะครับ สักหนึ่งตัวช่วยแล้วกันเป็น ก็เข้าไปที่เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอช พี ดอท เน็ต นะครับอ๋อตอนนี้ผมเข้าไม่ได้นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ต ก็ผมมีแผนสองนะครับ ซึ่งถ้าใครเข้าได้เนี่ย มันก็จะเข้าไปที่ พี เอช พี ดอท เน็ต นะครับ แล้วก็ เอ่อ ให้ไปที่ เอ่อ ส่วนของ เขาเรียกว่า fread นะครับ fread นะครับ เป็นฟังก์ชัน อ่ะ เดี๋ยวผมดูตามตัวอย่างผมเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเข้าเว็บก็ได้ fread นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการต่อจาก fopen นะครับ fopen เนี่ย มันจะเป็น result อย่างที่เห็นนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย เราต้องทำการเอา fread นะครับ ไปจัดการดึงสิ่งที่อยู่ใน fopen ออกมาแสดงนะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ ตัวนี้จะต้องเป็นเป็น string f นะครับ file name จะเป็นอ่าตัวนี้ต้องเป็น tst จุด txt นะครับ ทีนี้ก็ทำการเซฟนะครับอธิบายนะครับ fread เนี่ยจะต้องใส่ result เข้าไปใน parameter แรกนะครับ แล้วคั่นด้วย parameter ที่สองก็คือ file size นะครับ file size ก็เป็นขนาดของ มันจะเป็นฟังก์ชันที่ที่จะไป get ขนาดของ file ที่เราต้องการจะเปิดดูนะครับ แล้วก็มาดู ตัวนี้รู้สึกว่าจะต้อง echo นะครับ echo เห็นไหมครับ มาแล้ว สิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ นี่นะครับ นี่จะเป็น source code นะครับของหน้านี้ ก็จะเหมือนกับ ที่เราพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย อ่ามี อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ เราจะไป เล่นในตัวของ เอ่อ fwrite ครับ fwrite fwrite เนี่ย เราก็จะทำการ เขียนอย่างนี้นะครับ fwrite เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ fwrite ตามด้วย result handler ก็คือ string f นะครับ ก็คือ ตัวแปรที่มาจาก fopen นั่นเองครับ ก็จะเป็น result นะครับ result handler ตัวที่สองก็จะเป็น string ที่เราต้องการใส่เข้าไปแทนที่นะครับ ผมจะใส่คำว่า จิ๊ฟ นะครับ ชื่อผมเข้าไป ข้อมูล นะครับ เสร็จปุ๊บ ก็ปิด นะครับ ส่วน ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น W นะครับ เพื่อจะทำการเขียนลงไปนะครับ เรามาดูกันนะครับ refresh อีกทีครับ ตัวนี้ก็จะไม่แสดงผลใดๆนะครับ เพราะว่า มันจะทำการ เซฟ file ไปอยู่ในเบื้องหลังนะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะกลายเป็น จี๊ฟ ฮอตประมูลเรียบร้อยแล้ว ตรงกับที่เราเขียนไว้ตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราทำการ fwrite เข้าไป มันก็จะเอาสิ่งที่เราใส่เข้าไป อ่า เดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนนะครับ เป็น หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า เซฟลงไปครับ แล้วก็ไปทำการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับ อ๋อ เราต้อง refresh ก่อนนะครับ เพื่อให้ฟังก์ชันมันทำงาน เห็นไหมครับ เราก็จะได้สิ่งที่เรา f write ลงไปนะครับ ซึ่งในตัวอย่างที่แล้วมาเนี่ย ในวิดีโอชุดวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้ file put content แล้วก็ file get content นะครับ อันนั้นก็จะเป็นการจัดการง่ายๆนะครับ ซึ่งมันสามารถทำได้สองวิธีนะครับ แล้วก็มีมีหลายวิธีนะครับ ซึ่ง ผมก็ ขอสอน คือมันมาเยอะมากนะครับ ก็ขอเลือกสอนแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ append นะครับ append ก็คือ การที่เรา ต่อท้ายนะครับ ก็คือข้อมูลเก่าก็ยังอยู่นะครับ ข้อมูลใหม่ก็ใส่เข้าไปต่อท้ายเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการ backslash n backslash r นะครับ Backslash r backslash n นี้ดีกว่านะครับ backslash r backslash n นะครับ แล้วก็เอาข้อความตรงนี้เนี่ยคำว่า จิ๊ฟ เนี่ยเอาไปต่อท้ายเรื่อยๆนะครับ เซฟนะครับเราก็ลองรันดู ตึ๊บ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 รันหลายๆทีนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะถูก append เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมลบ ลบออกหมดเลยนะครับ เราเซฟ เสร็จปุ๊บผมทำการ ทีนี้ ตัวนี้เนี่ยมัน backslash r backslash n เหมือนจะ มันจะดื้อๆนะครับ เปลี่ยนเป็น double quote แล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น double quote แล้วก็เซฟครับแล้วลองรันดู เปิดขึ้นมาใหม่ อ่า ก็จะทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ คือเมื่อกี้เนี่ยผมใส่เป็น single quote นะครับ มันจะไม่ค่อยเอ่อรองรับกับ backslash r backslash n นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นการขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ แต่เป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ในในรูปแบบของ file นะครับ file ที่อยู่ใน Windows นะครับ ถ้าหากว่าเราไปเขียนโปรแกรมในระบบปฏิบัติการพวก Linux นะครับ ก็จะใช้แค่ backslash n ตัวเดียวก็พอแล้วนะครับ แต่ในกรณีนี้นะ เราเขียนโปรแกรมใน Windows นะครับ ซึ่งตัวทดสอบเนี่ยเป็น Windows นะครับ ก็จะใช้ backslash r backslash n นะครับ เมื่อผมผมทำการ refresh ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำการ เข้าไปต่อท้ายเรื่อยๆนะครับ โดยข้อมูลเก่าจะไม่ลบ ซึ่งจะแตกต่างกับ ตัว ที่เป็น W นะครับ ตัวที่เป็น W เนี่ย มันจะทำการทับข้อมูลเก่านะครับ เห็นไหมครับ ทับเกลี้ยงเลย ใส่อะไรเข้าไปใหม่นะครับ มันก็จะทับ ใส่ตึ๊ดๆๆเข้าไปนะครับ ทับ เห็นไหมครับ ทับของเก่า แต่ถ้าเราเป็น ตัว A นะครับ append refresh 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 เห็นไหมครับ ตัวเก่ายังอยู่ ตัวใหม่ก็ทับเข้าไปนะครับ ทับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ความแตกต่างนะครับของสองตัวนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็น fread นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้เป็น r นะครับ แล้วก็ใช้ฟังก์ชัน fread ออกมา ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลอง fread ออกมาดูนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ Fread อืม เดี๋ยวผมลองคอมเมนต์ก่อนนะครับ คอมเมนต์ตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น เป็น A บวกแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอ่านได้ด้วย เห็นไหมครับ ก็จะอ่านออกมาได้แล้ว ถ้าหากว่าเราเติมบวกเข้าไปนะครับ มันจะทำการสามารถอ่านแล้วก็เขียนได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เอ่อ ถ้าเป็น W บวกนะครับ มันจะทำการอ่านแล้วก็เขียนได้ อืม ตัวนี้รู้สึกว่าจะผิดไปนะครับ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ W บวก F read บอกว่า wrong parameter must get than ศูนย์ ในไลน์สามนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าตัว W บวกนี่จะมีปัญหานะครับกับ F read นะครับ ลองเป็นตัว A ดูนะครับ เกิดปัญหาแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนเป็น R นะครับ ถูกต้อง เป็น R บวก ก็ F ไลท์ด้วย ได้นะครับ ทึบ อ่า แล้วก็เป็น R บวกก็ได้นะครับ R บวกก็จะเป็น append เหมือนกันนะครับ ซึ่ง R บวกนี้ก็ค่อนข้างยืดหยุ่นเหมือนกันนะครับ เราลองเป็นตัว A ดูนะครับ ไม่รู้จะ error หรือเปล่า ได้นะครับตัวนี้ ให้ผลคล้ายๆกันนะครับ งั้นเดี๋ยวผมลองลบมันออกไป แล้วก็พิมพ์มันสวยๆหน่อยนะครับ ตึ๊บ อ้าว เป็นอีกแล้วครับ เฮ้ย อันนี้นี่มาจากอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวผมขอลองอีกทีนะครับ อ๋อ append ครับ append append เนี่ยมันจะต้องมี file ที่ไม่เป็น file ว่างเปล่านะครับ เป็น file ว่างเปล่าเนี่ย ลองพารามิเตอร์ เปิดเลือก ทำไปทำมาชัก จะสับสนกับฟังก์ชันนิดหน่อยนะครับ เอาเป็น R บวกเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ได้นะครับได้ ก็สรุปว่า R บวกนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ ตัวนี้ ส่วน ส่วน เอ เอ นะครับ เอ ก็จะเป็นการ append ลง file นะครับ ซึ่งก็สามารถดูได้ในนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็น R บวกนะครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นสุดแล้ว สามารถใช้ได้ทั้ง F read และก็ F write ในทีเดียวนะครับ ส่วนตัวอื่นนี้ลองแล้วก็ มีปัญหานะครับ จุกจิก ที่คาดเดาไม่ได้นะครับ ก็ลองฝากลองดูนะครับสำหรับการจัดการเกี่ยวกับ file นะครับ